มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เปิดพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุด แดงเข้ม แดงกันชนต้องทำตามมาตรการ ผลสรุปการประชุมสบคชุดใหญ่ กำหนดมาตรการลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีการแบ่งพื้นที่จังหวัดมาตรการเข้มงวด แตกต่างกัน เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือ สบค มีมติสรุปการกำหนดมาตรการลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเน้นจำกัดการเดินทางและการรวมกลุ่มของบุคคล ในขั้นสูงสุด รวมทั้งกำหนดเวลาการออกนอกเคหสถาน ควบคู่การเร่งรัดมาตรการป้องกันโรค การฉีดวัคซีน การควบคุม การรักษาพยาบาล รวมทั้งการเยียวยา โดยมติที่ประชุมเห็นชอบ การปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด สิบ จังหวัดคือ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสงขลา โดยมาตรการออกจากบ้านหลัง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จะให้ออกจากเคหสถาน เฉพาะผู้มีความจำเป็นเท่านั้น มีข้อปฏิบัติดังนี้ พื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบสี่ จังหวัด คือ กระบี่ กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ตาก นครนายก นครราชสีมา นครสวรรค์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ระนอง ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง และอุทัยธานี พื้นที่ควบคุม ยี่สิบห้า จังหวัด คือ กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ชัยภูมิ ชุมพร ตรัง ตราด บุรีรัมย์ พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สตูล สระแก้ว สุโขทัย สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองบัวลำภู อุดรธานี อุบลราชธานี พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด สิบแปด จังหวัด เชียงราย เชียงใหม่ นครพนม น่าน บึงกาฬ พะเยา พังงา แพร่ ภูเก็ต มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ยโสธร ลำปาง ลำพูน สกลนคร หนองคาย อำนาจเจริญ อุตรดิตถ์ โดยการปฏิบัติในจังหวัดอื่น หนึ่ง กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมกันรับผิดชอบในการกำหนดมาตรการคัดกรอง และมาตรการติดตามสำหรับบุคคลที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ ให้มีความเข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ทั้งนี้ให้พร้อมดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยอาศัยอำนาจตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า สอง การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มให้เป็นไปตามพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดตามคำสั่ง สบค ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ